โอ้มา เป็นห้อยก็ ดูลีลาลุงเมาดูลีลาลุงเมา
SixtyOne Enduro
พบกับ SixtyOne Enduro อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ หลังจากที่ไปได้ปะกันนานนะครับวันนี้นำทีมนำเที่ยวโดยพี่ใหญ่วงกลุ่มนะครับเส้นทางวันนี้นี่ครับผู้นำของเรา พี่ใหญ่วงกลุ่มนี่ เชิญ ตามหาดิษ นี่ครับสอนเชียงดาวแอดวัดหลวง เซียนไทย นี่ครับพี่เล็กโมโต นัดเก้าหนึ่งนี่หมอโอ๊ตสายอ่อนว้า เค ที เอ็ม นี่ครับรถระดับโลกครับ นักแข่งอบต ตั้ม เค แอล โมโต อันนี้ไข่บะโฮเนอร์ฮะหมายเลขเจ็ดนี่ครับลุงเมาเท่าลีลา นี่ครับนักแข่งระดับโลกเออรถระดับโลกครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับต้อมมาแดดครับ ต้อมสมานชัยเดือต้อมครับ ไม่บอดินดูแว่นตาเท่นะครับ แล้วก็ ต้นคุยไทยครับ ไป เอาเอาเอา วันนี้ ร้อยห้าสิบ บี เอฟ นะครับโอ้โห เรามาดู เค ดี เอ็ม เรามาดู เค ดี เอ็ม ครับ เค ดี เอ็ม เอา เอาตัวรอดได้ครับ เอาแล้วครับนักแข่ง นี่ครับโอ้โห เก้าเก้านะหัวใจเพชรครับ ดูดูดูอะไรครับ อะไรครับอะไรครับ เอาเอาเอา นี่ครับรถระดับโลกครับ เค ดี เอ็ม ครับ นักแข่งระดับโลกใช้ครับนี่ นี่ศิษย์มีครูนะครับตอนนี้ ไปเรียนนะครับลงคอร์สเรียนมานะครับร่ำเรียนวิชามา จากพระเจ้าตานะครับ เรียนคอร์สเอนดูโรครับการจัดทรงท่าทางการขี่ครับ นี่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 ลงสนามจริงต้องพริ้วไหวครับนี่ดูดูดู อุโมงค์ไม้ไผ่ระวังนะครับ อุปกรณ์ safety ต้องพร้อมครับเป็นหมวกกันน็อกแว่นแล้วก็เกราะครับ เอาเอาไปไหนนะครับ เอา
ไม่ใช่ลุ่มไม่ใช่
ฮะ เอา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 ละเอาเราจะไม่ให้พลาดครับช็อตเด็ดครับ เออนักแข่งระดับโลกดูเอาละ เค ที เอ็ม ครับ รถระดับโลกครับตอนนี้ เอาเอาดู นี่ครับคือจริงๆเนี่ยมาตอนนี้จะง่ายครับแต่แกอยากจะโดดขอนไม้โชว์ครับ ดูครับดูครับ นี่ เอ้ยแน่ นี่ครับทางนี้ง่ายครับแต่เราอยากจะโชว์โดดขอนครับ เค ที เอ็ม นี่ครับรถระดับโลกครับ นี่ นักแข่งระดับโลกเราต้องใช้แบบนี้ครับนี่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  ท่าทางการจัดทรงอะไรไปเรียนมาหมดแล้วนะครับนี่ ลงคอร์สเรียนมาแล้วครับ นี่ ครับเขาให้ขี่นะครับไม่ให้เข็นนะครับ หนึ่งลังครับเรื่องจะเงียบครับเรื่องนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูครับดูครับดูครับไปแล้ว เราตามไปดูครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาแล้ว เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ดูดู เอ ที เอ็ม ครับ ไม่ทำให้เราผิดหวังครับ ปล่อยทุกช็อตโชว์ทุกเส้นทาง เต็มค่าครับ นี่ครับนี่ครับดูครับ เฮ้ย อย่าเสียขวัญและกำลังใจครับเดี๋ยวเราจะตามไปครับ นี่ครับ ร้อยห้าสิบ บี เอฟ เอาอยู่ครับ โอ้บ้า เป็นห้อยก็ เดี๋ยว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  แป๊บเดียวครับ ฮะ เอาไหมครับ เดี๋ยว จะขายเท่าไหร่ครับ
สักแปดหมื่นห้าครับ
อ้า เซ็นสัญญากันตรงนี้แล้วครับโอนเลย เมื่อคืนทำกิจกรรมหรือเปล่าครับ เมื่อคืนสงสัยทำอะไรหรือเปล่ากินส้มตำหรือเปล่าครับเมื่อคืน ตามประกบครับ ตามประกบเข้าหัวใจเวทครับอันนี้ หลังจากห่างหายการบันทึกภาพในการเส้นทางการขับขี่มานานนะครับตอนนี้เราหวนคืนสู่กับวงการ แล้ว เราจะเกาะติดสถานการณ์เก้าเก้าเท่าหัวใจเพชรกับรถระดับโลก เค ที เอ็ม สองร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ ซี นี่ครับ สองจังหวะนะครับ ตัวก้นก็เหม็นควันกันนะครับ ขี้ฝุ่นก็ดีขี้ฝุ่น อันตรายกว่าโควิดกว่าขี้ฝุ่นนะครับ เร็วครับเร็วครับเวลาเดินนะครับ ตามเพื่อนๆไม่ทันแล้วนะครับหายแล้วครับโอ้ย โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ เค ที เอ็ม โอ้ ช็อตนี้ไม่ทันเห็นนะครับตอนนี้ไม่ทันได้ถ่ายไว้นะครับเออ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ เท่าไหร่นะครับแปดหมื่นห้า เออเราไปดูครับข้างหน้ามีเสียงอื้ออึงครับ ข้างหน้ามีเสียงอื้ออึง มันต้องมีอะไรสักอย่างครับต้องดูครับ แสดงว่าเนินนี้เอาเรื่องครับ เนินนี้เอาเรื่อง เราไปตั้งกล้องข้างบนดีกว่าครับ ร้อยห้าสิบ บี เอฟ เอาอยู่ครับเดี๋ยว นี่ครับรถระดับโลก โอ้โหนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่เอาตัวรอดได้อยู่ครับ <laughs> ต้อมซุปตา เอาละไป ลงห้วยละ มาดูเก้าเก้าเก้าเท่าหัวใจเพชรครับ กับรถระดับโลก เอาละ น่าจะมงนี้โอ้ยฟอนเจิงแล้วครับฟอนเจิงนิดหน่อย คลิปนี้เอาต้องให้ไอ้แบงค์ดูครับ น้อยใจยาแน่แน่แน่อย่าอย่าจับอย่าจับ อย่าจับ กองสบายชัยจะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้โหฟอนเจิงไอ้สอนฟอนเจิงแล้วครับโอ้ยนะ เอาละครับน้อยใจยามาแล้วครับ เดี๋ยวตอน ตอนตอนนี้ยังไม่ได้สบายใจเลยนะครับ มาดู เค ดี เอ็ม ครับ เค ดี เอ็ม เค ดี เอ็ม โอ้โหน้อยใจยา บอกแล้วว่าเธอสั่งการแฮนด์ที่ไอ้บอลเพิ่ม นี่แหละ ในสนามแข่งขันไม่มีใครช่วยไม่มีใครบอกนะครับนี่ นี่ครับอันนี้เป็นการฝึกนะครับ อันนี้หงโม่เจียงดาวครับ เออเออ อันนี้หงโม่ป้าแป๋ ดูความชันครับดูองศาของต้นไม้นะครับความชันครับสี่ห้าครับ ต้อมประแดดมาแล้ว ล็อกคันเร่งมาแล้วครับสายล็อกสายล็อกสายล็อก โอ้โห นักแข่งแรงดีครับนักแข่งแรงดี โอ้โห สุดยอดแต่แต่เลยครับโอ้โห ทางนี้ก็ดีดูเรียบร้อยครับ อันนี้เจ้าของโฮโมยังดาวครับนี่ นี่ครับโอ้ นี่ ดูครับ เอาครับโฮโมประเด็ด โมหิครับ นี่ไอ้ตามมานี่ครับรถใหม่ครับรถใหม่ครับ โอ้ เล็กโมโต เรียบร้อยแม่เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอาให้มันตั้งมาอยู่ รองเท้าไม่โคตรลื่นเลย
ดูที่เดี๋ยว เรียบร้อยอีกแล้วครับ นัดเก้าหนึ่งครับเลือกลายไหน โอ้ยเบาไป คันเร่งเบา ได้ละไป ตาม เค แอล ครับ สำนัก เค แอล Moto สังกัดทีมบัดดี้ไรเดอร์อย่าให้เสียชื่อครับ นี่เดินคันเร่งเบาๆไม่บอดิน เลือกลายนี้ไอ้ไอ้ไปเสียไหมเสียไหม นี่ครับโอ้โห นี่ครับ โอ้โห หัวจิตหัวใจก็ทำด้วยอะไรครับนี่ หัวใจเพชรของจริงนี่ ดูลีลาลุงเมาดูลีลาลุงเมา เรียบร้อยครับ เราต้องดูลีลาลุงเมาเป็นเยี่ยงอย่างครับว่า นี่ต้อมประแดดครับ ต้อมประแดดครับ ลุงเมาลุงเมาครับลุงเมา เรามีหน้าที่ประกบลุงเมาครับตอนนี้ครับ ดูครับมาดูครับดูครับมาดูครับ ดูเคดีครับ เอาครับดู เทคนิคครับสุดยอดครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โหทำได้ไงครับเมื่อกี้ลุงเมายังขึ้นตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห เซียนไทยนี่ จะฟ้อนเจิงครับอย่า น้อยใจอย่า อย่า สามร้อยหกสิบองศา อันนี้ backflip ไหมครับ ตาม เค แอล เนี่ย เอาละ มาโชว์ฟ้อนเจิงมาได้นะครับ ไหลไปไหลไป ต้อมปลาแดด ความหวังเดียวของซุปตา อายายา เดี๋ยวดูครับดูครับ ดูหน้าจริงจังมากครับไม่ได้จริงจังครับ โอ้ไปแล้ว จากนั้นครับอย่าอย่า อย่าอย่า อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่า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  อย่า ไหลไปเลยไหลไปเลยคุมหน้าหน่อย มาแล้ว เค ที เอ็ม โอ้ย โอ้แชมป์ประเทศไทยจะมาโชว์น้อยใจยาเขาดูครับดูครับ กินถ้วยมาทั่วไทยนะครับเนี่ย มาโดนเนินลูกแก้วให้ ครับดู แต่ตามมือมานะ โอ้ โอ้สุดยอดครับ โอ้นี่ครับ นี่มาดูพยัคฆ์ภูผา ขี่ขึ้นเฮอไอกระมลนะครับ นี่ สุดยอดน้ำใจครับนี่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  หมอโอสายแข็ง หมอโอสายอ่อน ตอนนี้จะอ่อนหรือจะแข็งต้องดูครับนี่ ไปเลย ขยับหน้าหน่อย นั่งหน้าหน่อย เอ้ย ไปแล้วครับเราต้องตามไปดูครับ ตาม เค แอล อ๋อรถใครรับครับ